ครับการได้มาเกาะพระทองครั้งนี้ครับเรามีโอกาสได้ดูขั้นตอนของการทำลอบปลาหมึกครับและยังได้มีโอกาสไปวางลอบปลาหมึกจริงๆกลางทะเลด้วยครับและเนื่องจากว่าเราได้ไปลงลอบปลาหมึกกันมาแล้วเราก็เลยขอให้พี่เขาทำอาหารให้เราทานกันแบบอร่อยๆครับ มีวิธีการทำประมงหลายแบบครับตั้งแต่ มีอวนแล้วก็อีกชนิดหนึ่งที่เราเห็นวางกันเยอะแยะมากมายที่เกาะพระทองนี่คือเป็นกล่อง สี่เหลี่ยมหรือว่าเป็นกล่องกลมๆครึ่งๆวงกลมนะครับตรงนั้นอย่างนั้นเขาเรียกว่าลอบคือไม่ใช่อวนคือเป็นลักษณะของมันตัวดัก คล้ายๆตัวดักให้ปลาหรือว่าปลาหมึกเข้ามา แล้วก็ปลาหมึกก็จะอยู่ในนั้นเลยปลาก็อยู่ในนั้นเลยทีนี้เราก็เลยขอไปดูว่าการทำ ไอ้สิ่งเจ้ารอบเนี่ยเขาทำยังไง ตอนนี้เราอยู่ที่จุดที่เรากำลังจะมาทำลอบปลาหมึก ครับ ตอนนี้ก็จะมีเรื่องของขั้นตอนก่อนที่จะถึงขั้นตอนผี
ครับ
มีวัสดุอะไรบ้างครับที่ใช้ทำตรงนี้
เนี่ยเลย
ไม่มีเลยแต่ผู้คนไม้ได้ไหม
ผู้คน ไม้ ครับไม้ชัก ไม้ลุ้นโบ๊ะ
ไม้มันมีไล่
ไม้มันไล่ชนิดนะ
ไม้มันมีไล่ชนิดครับ
ไล่ชนิดนะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าเมื่อก่อนนะครับไม้มันจะหมาเขาจะเน้นไม้พันนี้ครับ
เน้นวันนี้มันอยู่ได้นานกว่าเพื่อน
เป็นไม้ซักเขาเรียกไม้ซักเนื้อ
ครับไม้เนื้อแข็ง
ไม้เนื้อแข็งเป็นไม้ซัก
แข้งครับ ครับ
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 มาตอนที่ข้าวกัน10 กว่าวันก็ฮักเลยนะ
นี่
ครับ
นั่นแหละครับ
ไม้เนื้อโอน
ไม้นี่ไม้เนื้ออ่อนครับ
อ๋อ อันนี้ไม้สัก
ครับ
ปกติคือต้องเน้นไม้นี้ใช่ไหม
ครับเน้นไม้นี้ครับ
ครับครับ
ปกติไม้นี้
ซึ่งมันหมดแล้วป่านนี้
ไม้สักหายาก
มันหายากเลยครับ
เพราะเป็นที่เน้นเพราะว่ามันไม้มันเนื้อแข็งใช่ไหมมันอยู่ทน
ใช่ อยู่ทนครับ
มันทน อันนี้อ่ะ
นี่ไม่ทนเนื้อโอน
ไม้เนื้ออ่อน
อ๋อไม้เนื้ออ่อน
ครับฮักกับมือก็ฮักเลยนะ
อ๋อ ผมไม้นี้เอาไว้ทำโครงอ่ะ
ทำน้ำ
ทำโค
ซึ่งเอาทำท่านมันนี้
ทำท่านเนี่ยครับทำท่านเลยครับ
ครับนี่ท่าน
ซึ่งมีไม้ไผ่กันนี่
มีไม้ไผ่ครับ
มาไพ่ทำโครงมัน
ไม้ไผ่ทำโครงมัน อ๋อซึ่งไม้ไผ่นี่ก็ไปซื้อมาเหมือนกันไง
นี่ ครับ
ซื้อครับ
หลับไหมนะ
นี่ซื้อจากบนฟังครับ
ซื้อจากบนปัง
ครับเพราะว่า
เออมันไม่มีไม้ไผ่
พื้นที่ของเกาะพระทองจะไม่มีไม้ไผ่
ไม่มีไม้ไผ่
เราได้อุปกรณ์แล้ว วัสดุแล้วทีนี้เริ่มต้นขั้นแรกทำไงครับ
นี่
มาแล้วครับพี่เขาเตรียมไว้แล้วครับเรียบร้อย
ไม่ได้เหรียญตกให้อยู่นะ
ไม่เป็นไรฮะ
ฮะ อันนี้คือแผงมัน
นี่แผงมัน
อันนี้คือแผงล่าง
แผงล่างครับ
ครับ
ฐาน
ฐาน
ฐานมัน
ว่างั้นเถอะ
นี่ห้าคน
ห้าอันอันนี้ห้าอันหมายตัว
หมายตัวมันเดี๋ยว
นี่ครับเขาเรียกว่าฐานมันมีทั้งหมด7 อัน
7 อัน
ก็แบ่งเป็นตัวหนีบ2ก็มีฐานอีก3นะฮะ เสร็จปุ๊บเขาบอกว่าเอาไม้ไผ่ใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็ตีโค้ง ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผม
โอเคทีนี้เราได้ฐานแล้ว วิธีการทำก็คือเราต่อโครงก่อนครับต่อโครงด้านล่างก่อนซึ่งเขาเรียกว่าเป็นฐาน พอจากฐานเสร็จปุ๊บเราก็ มาดัดไม้ไผ่ครับคือดัดไม้ไผ่เนี่ยต้องค่อนข้างจะใช้ความละเอียดและความเบามากเพราะไม่งั้นไม้ไผ่จะหักคือดัดให้เป็นตัวโค้งครับการดัดเนี่ยสำคัญที่สุดเลยครับเพราะถ้าดัดไม่เป็นไม้ไผ่หัก พอหักเสร็จปุ๊บเสียตังค์ครับเพราะว่าไม้ไผ่ที่เห็นอ่ะ อันละ3 บาทนะครับ หรือถ้า ดัด ไม่เป็นอีกบาทอีกอะไรอีกต้องอาศัยความชำนาญพอสมควรครับเพราะว่าการดัดโครงตัวเนี้ยถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของลอบครับแล้วก็มันอันตรายหน่อยนะครับเราก็ค่อนข้างจะต้องใช้คนที่ชำนาญแล้วนะครับตอนแรกมันก็อยากจะแบบ
ครับ
โอนเอ็นโอนเอ็นหน่อย แต่พอมีอันนี้ไปมันก็เหมือนกับตัวยึดเลย
ตัวยึดเลยครับ
ครับ
อ๋อมันเป็นโครงในอะเนาะ
ใช่ครับ
พอดัดเป็นโครงเสร็จก็เอาโครงมาต่อกับไม้ฐาน จากไม้ฐานเสร็จก็จะมีไม้ที่เป็นเขาเรียกว่าไม้ตัวคือด้านบนนะครับเป็นไม้ตัวด้านบนที่จะต้องอาศัยความละเอียดของมันอยู่ตรงที่ จะต้องใช้เขาเรียกว่าอุปกรณ์ธรรมชาติในการวัดให้มันโค้งพอดีแล้วก็มีตัวไม้วัดนะครับไว้วัดเพื่อให้มัน ได้ระยะที่เท่ากันหมดซึ่งส่วนนี้สำคัญที่สุดของตัวลอบถ้าเราไม่วัดลอบห่างเกินไปหรือว่าแคบเกินไปปลาหมึกก็จะไม่เข้า
เนี่ยครับถือว่าเสร็จขั้นตอน
คือแค่ตีตะปู
แรก
ยกไปนี้ก่อนยังอีกสองอัน
ยังมีอีก
ยังมี
ครับผมยังอีกสองอัน
ยังมีอีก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 
เนี่ยจะ
สองอันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
ช่วยยึด
อ๋อช่วยยึดสองอัน
ครับผม
แค่ตอกตะปูให้มันตรงกับไม้อันอื่นก็ทำไม่ได้แล้ว
อันนี้คู่หน้าคู่หน้า
อ๋อ
ไว้เวลาดึงงา
สุดท้ายครับในที่สุดมันก็เสร็จสมบูรณ์
ครับผมเก็บเครื่องมือร้อย
นี่ แป๊บเดียว ถ้าชำนาญนะต้องบอกก่อนถ้าชำนาญ มันก็จะแป๊บเดียวทีนี้ก็ไปใส่อวน ใช่ไหมเรียกอะไรนะ
ครับอ้วน
อวนก็ไปใส่อวนก็เป็นหน้าที่ของพี่ผู้หญิง
เอาอ้วนอ้วนมา
เอามา
นี่ปีรุ่นนี่คือใส่อวนใช่ไหมปีรุ่น
ครับใช่วัน
คลอง มาถึงคลอง
ของสุดนั่นคือวันนี้เขาจะตัดไปแล้วเขาจะตัดไว้ลงนา
อ๋อจะตัดไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งก็นี่ครับ
อ๋อคือเราก็ไปถึงคลองเลยใช่ไหมพี่
ของเลยคืออันนี้กีตานี่จริงจะนี่มัน
สิบตาสิบตา
ทิปตา
สิบตา
ตรงนี้
สิบตาจะใส่
อ๋อคลองถึงกับ
ของซึ่งก็
หุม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 
คุมซึ่งก็มุ่นไป
มุน
มุนมุนมุน
มุ่นไปซึ่งก็นับสิบตาเหมือนเดิมไปคลองเนาะ
ปึ๊บ ปึ๊บ
อืม
พอเย็บพอได้เสร็จคล้องหัวเสร็จปุ๊บพี่เขาก็มา
เย็บ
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 เย็บดูง่ายจังพี่ ที่ใส่ฟับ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 
นั่นมันลอยตามตามันพอดี
อ๋อลอยตามตาเนี่ย
นะมันดูว่าไงแต่ว่ามันพร้อมด้วย
ไม่หายนะ
กับอันตรายอยู่ในตัวพร้อมกันนะนี่จะสัมผัสที่เท่านะบ้า
ทิมตา
เอาหน้าเรา เสียโชมเราเดียว
แต่งงานเอง
นี่ป๊อก
เรียบร้อยครับ นี่
ใส่งาไหมหรือว่า
โอเคถือว่าไม่เป็นไรครับ
ไม่ต้องใส่
เอาเนี่ยถือว่าสำเร็จเสร็จสับ เอาคนร้อยไปไหนแล้ว
ลอยก็รู้แล้ว
เขิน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  เสร็จแล้วครับ ทีนี้เราก็พร้อมที่จะเอาเจ้านี่ ไปทิ้งลงทะเล
ครับ
ปลาหมึกมันเข้าไปมันเข้ายังไงวะ ไปลงทะเลกัน
ว่ากันว่าชีวิตมหาวิทยาลัยคือการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วการโตเป็นผู้ใหญ่ มันเป็นยังไง วันนี้ผมได้เรียนรู้ว่าชีวิตมหาวิทยาลัยไม่ได้ทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่ มหาวิทยาลัยไม่เพียงให้วิชาการ แต่ยังสอนวิชาการให้
มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ครับได้โครงแล้วได้ทุกอย่างแล้วได้อุปกรณ์แล้วลุยเลยครับเราก็ลุยโดยการ ไปหาคุณลุงท่านหนึ่งให้เขาสอนวิธีการวางลอบปลาหมึกครับ คืออันนี้เดี๋ยวนี่คือหลังจากทำโครงมาแล้วใช่ไหม
จ้ะ
ครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งทีนี้เวลาเราเอาไปปล่อยเราก็เอาไปทิ้งไว้แบบนี้ครับ
อืม
พอตอนนี้
ทิ้งให้มันได้เป็น
ให้มันยื่นมันนั้น
ให้มันยืดแบบนี้นะ
ยื่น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 
ผู้ ทุ่งทรายลงไปจะ
อ่า
ล้อมันจะ ลองยกไอ้ตัวนี้ขึ้นดิ
ยกขึ้น
อืม
ทุ่งทรายมันจะอยู่แบบนี้ใช่ไหม
อยู่แบบนี้
ทุ่งทรายอยู่ข้างหลัง
ครับ
อ่า
ไอ้ตัวนี้มันจะ เป็นตัวเกี่ยวว่ามันสู้เขาล็อก
คือพอได้โครงซึ่งเรามาใส่โฟม
ใส่ปูมแล้วก็ห่อทางเป้ง
ใส่โฟมนะครับ อ๋อใส่โฟมก่อนพอให้มันอยู่ทรงให้มันลอยแบบนี้ให้มันยืน
จ้ะ
ซึ่งไอเนี้ย
อันนั้นในถุงไอ้นี่โลนี่พาเพราะว่าจอมทึ่งมันก็ขึ้นข้างบนมัน
ไอ้ตัวนี้อยู่กลางไง ครับ รอนมันจะอยู่แบบนี้
ท่วมกันตอนนี้ ก็จะ
ตัวนี้มันจะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
รอนมัน
อืม
จะเป็นตัวดึงอยู่ไอ้
ครับ
ตัวนี้บอกว่ารอนนี้นะ
ครับ
ก็ปล่อยเสีย
แกนร่อนนี่ก็คือ
อยู่ตรงกลาง
มันอยู่ข้างบน
ครับ
จ้ะ
ไอ้รอนตัวนี้พอเราเวลาเราปล่อยลงไปใช่ไหม
ครับเวลาเราปล่อยลงไป
แล้วมันไปสูบตุ๊ดตรงนั้นแน่ เพราะตุ๊ดมันยังกันนอกลางน้ำหมอ
เขามีรถอยู่
มันก็อยู่แบบนั้น
นี่ไง มันก็มาติดตัวนี้มันจะขึ้นไม่รอด ถ้าว่าไม่มีตุ๊ด
อ๋อ
หลอดนี่จะขึ้นมา5ถุนดี
ไม่มี อ๋อไม่งั้นมันก็ขึ้นไปติดถุนมันก็ล้ม
จม
ครับ
มึกไม่ได้อะเนี่ย
ไอ้ตัวนี้
มึกไม่ได้
ไม่ได้เลยมันอยู่กลางน้ำมันก็ต้องทำ
อ๋อมันอยู่กลางน้ำเนาะ
นั่น อืม
ถ้าสมมุติว่ามันล้มปุ๊บก็ลำบากเลย
อืม
อ๋อคือ
นั่น
ถ้าว่ามันล้มที่ก็ลุกมันออได้
โอ้ได้
อ๋อมึกมันออกได้
โอ้ถักงานนี่
ไม่เราเวลาเราไปตั้งยื่นวันนี้มึกมันเข้าทางไหนอ่ะ
ถ้าตอนนี้
ถ้าทางนี้มันไปเคยเต็มหมด
เข้าทางนี้
เดี๋ยวตรงนี้มันจะ
อืม
ครับ
มีเคยแล้วมีเคยมึก
เราพูไข่มึก
คู่แล้วพอคู่ซึ่งมันเคยข้างในนั่นเนี่ย
อ๋อ
คือว่าเอาไข่มึกมาพูให้ดู
คือ อ๋อ
เดี๋ยวยัง
ไม่อันนี้คือเอาไข่มึก
พูตรงนั้นเนี่ย
ผูกไว้ตรงนั้นกันล้อไว้อะครับ
ครับ ผมมึกมาซึ่งมันจะเข้าไปใส่ กับไข่ที่เราพูดเนี่ย
เมื่อกี้
อืม
ถ้ามีใครฟังไม่ทัน คืออย่างนี้ เนี่ย รอบหมึกเนี่ยคือการยืนอย่างเงี้ยเนี่ย มันต้องยืนอย่างเงี้ย เขาก็เลยเวลาได้โครงอะไรเสร็จปุ๊บ
อืม
เขาก็ต้องมาผูกอันนี้
อืมดังไปห้อยนั่นละห้องข้างล่างหุ้มหุ้มหุ้มมาอย่าให้มันเคยมั่น
ผูกอันนี้ก่อน ใช
อย่าให้มึกมันเห็นเคยแต่เล็กอันนี้เขาต้องหุ้ม
อันนี้ คือแกนลอนที่แบบไว้แบบดึง รั้งเวลามันลงไปข้างล่างแล้วอ่ะ
อืม
มันก็อยู่ข้างบนน้ำไปเนี่ย แต่ว่า มันจะไม่ออกไปเจอทุ่นเพราะว่ามันจะมีนี่
อืมมันอยู่บางน้ำ
มันจะอยู่กลางน้ำไอ้ตัวเนี้ยมันจะอยู่กลางน้ำทุ่นมันจะอยู่ข้างบนน้ำนี่อยู่กลางน้ำเพื่อสร้าง
อืม อืม
balance
อืม
ให้มันเกิดขึ้นเนี่ยแต่มันไม่ขึ้นไปถึงทุ่นเพราะว่ามันมีนี่มันมีปมอยู่
อืมมันมีตุดอยู่
นี่
เขาก็วางกลางกลางกลางเงาะรอบอะ
ภาษาใต้วันละคำ ตุดตุด
ตุ๊ด
ฮะงงอะดิงงอะดิภาษาใต้วันละคำตุด
อืม
ไม่ใช่ตุ๊ด
อืม
ตุดแปลว่าปม
อืม อืม
นะ ไปเองลงไปเอง
ไปทำรถของลูกนี่
อันนี้ต้องบอกก่อนนะ ว่าสาธิต เพราะว่าถ้าเกิดเขาลงไปจริงๆจังๆอ่ะ ไม่ใช่ลงตอนนี้ ลงตอนตี 3ตี 4อย่างที่บอกนี่คือการสาธิต อ๋อรอนจะไม่จม
ครับ นี่ไง
เอ้าลุงไม่ใส่ไข่มึกอ่ะ
ครับนี่กำลังใส่นะ
อ๋อต้องใส่แบบนี้
นี่ ครับ
ตกใจไม่ลุงไม่ใส่ไข่มึก นี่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  นี่
ไข่หมึก
ไข่หมึกไข่หมึก
อืม
นี่ที่ผมขอจับอีกทีชีวิตนี้ยังไม่เคยแต่กินไม่เคยจับ
อืม
โอ้มันยืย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 ดีเนาะ
ครับแต่ละ
นี่ถึงมันออกมาเป็นตัวไหมแบบนี้ อ๋อมันออกมาเป็นตัวกันเหรอ
ครับถ้าเราว่ายนานๆถึงมันจะไข่นี่มันจะสุกจะแดงใช่ไหม
อ๋อถ้าสมมติว่ามันเป็นตัวคือไข่มันจะแดง
ครับ
ไข่มันจะเป็นสีแดง
ครับ
ซึ่งมันจะออกมาเป็นตัวมึก
มันจะเป็นตัวในนี้เลย
อ๋อเป็นตัวในนี่เลย
ครับ
อ๋อซึ่งมันก็ออกมาจากในนี่เลย
ครับ เนี่ยเวลาเราจะปล่อยใช่ไหม
อ๋อ ครับ นี่คือวิธีการที่จะแบบจะปล่อยละเราก็ต้องเอาไข่หมึก ไปมัดกับเสาตรงกลาง ครับ มัดกับเสาตรงกลางเสร็จไอ้นี่มันช่วยได้ช่วยบังต้าเหรอ
แบบว่าบัง คลุม
บังคลุมตาข่ายนะ
ครับ ถ้าเราไม่คลุมบางทีปลามันล้วนนะ ปลามันล้วน
อ๋อไม่งั้นเดี๋ยวปลามันจะเข้ามาก่อกวน
เออ
พอได้เสร็จเราก็ขึ้นเรือเลยครับขึ้นเรือไปวิธีการขึ้นเรือก็ง่ายๆยก แบกลงเรือเสร็จปุ๊บเวลาเอาไปวางคำว่าวางง่ายๆวางจริงครับ วางก็คือการทิ้งลงไป ได้รอบปุ๊บทิ้งไปแต่ก่อนทิ้งนะครับเขาจะมีตัวถ่วงด้วยคือถุงทราย ถุงทรายนี่ทำจากกระสอบแล้วก็มีทรายอยู่ข้างในคุณลุงบอกว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนะไม่จำเป็นต้องใส่น้ำเพราะว่า กระสอบมันเป็นกระสอบที่สามารถจมน้ำได้แต่ทุกวันนี้เป็นกระสอบเคลือบมันจะทำให้กระสอบลอยน้ำฉะนั้น เวลาก่อนที่จะทิ้งลงไปอ่ะเอาน้ำใส่ถ่วงลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ปัดมัดปากถุงเสร็จก็ เอาตัวถุงทรายเนี่ยโยนลงไปก่อนแล้วต่อด้วยรอบนะครับแล้วเราก็ปล่อยมันเลยทิ้งมันไว้อย่างนั้นเลยไม่ต้องไปสนใจอะไรมันถามว่ามาเก็บตอนไหน ตอนไหนก็ได้ครับที่มีเวลา <laughs> เพราะบางทีเขาก็ทิ้งไว้เป็นเดือนไอ้รอบที่เห็นน่ะอยู่ได้ถึง3 เดือนเลยนะครับจริงๆเขาวางไว้ทิ้งไว้เป็นเดือนแต่ตอนนี้เนื่องจากเป็นสาธิตเราก็เลยให้ลุงอ่ะ กู้รอบเลยกู้รอบง่ายๆคือตามทุ่นที่เราวางไปแล้วก็ใช้วิธีการดึงตอนแรกผมก็นึกว่าดึงด้วยมือเปล่าครับเขามีตัวมอเตอร์คล้องกับ ตัวลูกรอกแล้วไปพันกับมอเตอร์แล้วช่วยดึงเพราะจริงๆถ้าเกิดดึงด้วยมือผมว่าหนักมากมอเตอร์ก็จะเป็นตัวช่วยดึงให้ตัวถุงทรายขึ้นมาพอ ขึ้นมาปุ๊บ ก็จับแล้วก็กระชากขึ้นมาเลย นะครับกระชากเอามาไว้บนเรือเท่านี้ก็เสร็จ วิธีดูว่าปลาหมึกมีกี่ตัวไข่หนึ่งอะ เห็นข้อปะ ฮะ 1 2 3 4 5
อย่าเชื่อ หลุนไม่ออก <laughs> หลุนไม่ออก เหลือดีมันดัก
ไข่ตัวนี้ไข่ฟองนี้มี
ดับยา
6ตัวอยู่ในนี้ เราสังเกตจากที่มันเป็นข้อข้อ
ไปด้วย
แต่ลุงบอกว่าจริงๆมันยาวกว่านี้มันยาวแล้วมันเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อ
เอาห้างลงตากดห้างลง กดห้างลงดินนั้น
เพิ่งรู้เหมือนกัน เอาละ ถึงแล้ว
ว่ากันว่าชีวิตมหาวิทยาลัยคือการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วการโตเป็นผู้ใหญ่ มันเป็นยังไง วันนี้ผมได้เรียนรู้ว่าชีวิตมหาวิทยาลัยไม่ได้ทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่ มหาวิทยาลัยไม่เพียงให้วิชาการ แต่ยังสอนวิชาการให้
มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
เรา ไปออก ทะเลมาครับเราไปออกทะเลมาเพื่อที่จะไปสาธิตเรื่องของการทำลอบปลาหมึกแล้วก็การเอาลอบปลาหมึกไปวาง ก็เลี่ยงไม่ได้ครับที่เราจะต้องเห็นปลาหมึกเป็นๆวันนี้เราก็เลยนั่งรอกันตั้งแต่เช้าครับนั่งรออะไรนั่งรอเรือหมึกที่จะเข้ามาเพื่อที่จะได้เข้าไปดูว่าหมึกสดๆมันมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหน ตัวใหญ่มาก
ไม่ต้องมาแต่พอมาเอาใจไม่ว่านอยู่
นี่ดูโทรมาแล้ว
ได้
สดชัวร์ ทีนี้เราก็เห็นปลาหมึกสดๆเราก็เห็นดูว่าปลาหมึกสดแล้วถามแบบซื่อๆเลยครับปลาหมึกสดดูยังไง เห็นตรงผิวของปลาหมึกไหมครับผิวของปลาหมึกเนี่ยไม่ว่าเวลาปลาหมึกเนี่ยที่เพิ่งตายเนี่ย ผิวของมันเนี่ยยังเขาเรียกว่ายังไม่ตายก็คือยังสามารถที่จะผลิตเซลล์สี แล้วก็เราก็จะเห็นเม็ดสีเล็กๆๆๆนะครับคอยขยับปุ๊บปุ๊บปุ๊บปกติเวลาปลาหมึกตกใจเนี่ยจากสีขาวมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วตอนเนี้ยพอปลาหมึกตายปุ๊บเซลล์สีมันยังไม่ตายมันก็ยังคงทำหน้าที่ของมันอยู่นี่คือวิธีสังเกตตัวแรกที่บอกว่าปลาหมึกสดหรือไม่สด วิธีสังเกตตัวที่2คือดูที่ตาครับถ้าตามันใสปิ้งอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เรารู้ว่ามันคือปลาหมึกสดนะครับตามันใสแล้วก็ขอบตามันจะเป็นสีเขียวเนี่ยครับเวลาเพื่อนๆหรือว่าใครไปดูปลาหมึกก็ให้สังเกตแบบนี้แล้วกันแล้วท่านจะได้ปลาหมึกที่สดกลับบ้านไปนะครับ นะครับผม ไปวางรอบเรียบร้อยหัดกู้เรียบร้อย ทำไมเราถึงจะหาหมึกจริงๆไม่ได้นะครับเราก็เลยรอดักเรือครับที่เขาไปเนี่ยออกรอบปลาหมึกมา เราก็ได้มา ปลาหมึกสด เมื่อกี้ก็บอกไปทีแล้วสดยังไงแต่สดแน่เพราะมาจากเรือ เราจะเอาอันนี้ไป ทำอาหารเย็นกัน โชคดีมากครับที่ได้มาเจอหมึกสดอย่างเงี้ย แพงนะเนี่ยถ้าบนฝั่งอ่ะ หลายตังค์ อย่าซื้อนะบนฝั่งอ่ะ เรา เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของปลาหมึกสดแล้วครับใส่ถุงไปเรียบร้อย เสร็จสับใส่ถุงก็คงน่าจะเดาได้ว่าเอาไปทำอะไรนะครับทำกับข้าวแน่นอนครับเราก็หอบปลาหมึกที่เราได้จากพี่ชาวประมงที่เราอุตส่าห์นั่งรอตั้งแต่เช้านะครับ เอาไปทำกับข้าวครับโกเขาก็เรียบร้อยจัดการแล่ปลาหมึกสอนผมด้วยว่าวิธีการแล่ปลาหมึกแล่ไงทำแบบไหนจริงๆผมก็ลูกทะเลแต่ผมแล่ไม่เป็นหรอกเพราะว่าผมไม่ใช่แบบคนชำนิชำนาญที่จะแล่ปลาหมึกได้เก่งขนาดนั้นนะครับ ทำไง ทำปื้อ ตัดตรงไหน ไอ้ยะใช่ไหมนะ มั่วเนี่ย อ๋อ
ได้แล้ว
ตัดตรงนี้ครับ ผ่าก่อน ใช่ไหมฮะผ่า
อืม
ครับครับ
ก่อน
พาเอาดีมันออกเอาหมึกมันออก
ครับ
น้ำดำๆมันออก
อีฮี
มันจะเป็นก้อนอย่างนี้
อันนี้เหรอ
ครับ อุ้ยแตก
แต
ไว้ก่อน
กไว้ก่อน แตกดำ
เดี๋ยวดำทั้งหม้อ
อ๋อแตกไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
ต้องล้างใหม่
ใช่ <laughs> ถ้าผัดน้ำดำต้องเอานี้ใส่ด้วยเอาดำๆนี้ใส่ด้วย
ผัดน้ำดำ อย่างนี้นี่เราไม่ได้ผัดเราก็ต้องห้ามแตก ฉะนั้นเราห้ามถาม เพราะเดี๋ยวมันจะ ขัดสมาธิ รู้แค่ว่าเอา ท่อน้ำดำของ ปลาหมึกออกมันเป็นท่อนี่เป็นถุง นี่ อันนี้เลย เอาออก
ใช่ถ้าเราผัดน้ำดำเราก็ต้อง พอเราจะผัดเราก็เอาดีนี่ใส่ในกระทะเลย
อ๋อคือถ้ามีผัดอีกแบบหนึ่งที่มันเป็นน้ำดำๆด้วย
ให้มันแตกให้มัน ใช่ใช่ผัดน้ำดำ
ก็ใช้น้ำนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่เอานี้ใส่เลย
เอาน้ำใส่ไปเลยเหรอครับ
ครับใส่แล้วให้มันแตกน้ำดำ
ดำปุ้ยเลย
นี่แค่อันเดียวนี่ก็ดำเหมือนฐานนะ
โอ้ อันเดียวเนี่ยนะ
ครับผม
วิธีการแรกคือเขาบอกว่า2วิธี วิธีแรกถ้าคุณอยากทำปลาหมึกผัดน้ำดำ ไอตัวที่มันเป็น ถุงใส่ น้ำดำของปลาหมึกนะครับก็ไม่ต้องเอาออกก็ใส่มาทั้งอย่างนั้นเลยเราลอกแค่ตัวกระดองออกมานะครับแต่ถ้าคุณไม่อยากทำผัดน้ำดำคุณเอาไปทำอย่างอื่นเช่นเอาไปทำ ทอดกระทงทอดกระเทียมอย่างเงี้ยคุณก็จะต้องค่อยๆดึง น้ำดำซึ่งเป็นถุงนะครับถุงกลมๆอยู่ในท้องเนี่ยออกมาก่อนถ้าคุณ ไม่ดึงมันออกมาเนี่ยรับรองได้ดำทั่วทั้งหม้อแน่โกบอกผม นะครับฉะนั้นนี่คือวิธีการที่ วิธีการที่แล่ปลาหมึก โดยที่ไม่อยากให้มันมีน้ำดำอยู่นะครับแล้วตัวหนังก็ไม่ต้องเอาออกโกบอกว่าเวลาเอาไปทอดกระเทียมเนี่ยอย่าเอาหนังออกเพราะหนังเนี่ยจะทำให้ปลาหมึกกรอบนะครับหนังจะทำให้ปลาหมึกกรอบแล้วก็ทำให้ปลาหมึกดูน่ากิน ปกติผมก็เห็นแต่แบบ ขาวๆที่เขาลอกจริงๆคนทะเลผมไม่ต้องลอกครับลอกแล้วมันจะดูไม่น่าทานดูหนังมันจะไม่กรอบมันจะไม่อะไรอย่างนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันผมก็เพิ่งรู้มาจากที่นี่แหละ ผมก็เลยเดินเข้าครัวไปดูแม่บ้านสักหน่อยแม่บ้านเขาก็กำลังตำกระเทียมเลยครับเพื่อจะทำปลาหมึกทอดกระเทียมพริกไทยให้เรากินแม่บ้านก็กำลังปรุงรสเลยครับตำกระเทียมก่อนแล้วก็เอาไป ย่างด้วยนะครับเอาไปย่างทำให้รู้สึกว่า มื้อเนี้ย นอกจากได้ลงรอบแล้ว ได้อร่อยเต็มที่แน่นอนครับ รับรอง เฮ้ยตากล้องเราชินมากตากล้องเราโคตรชิลเลยตากล้องเก็บเสียงอะ กล้องเก็บเสียงแม่งโคตรชิล
Record ยัง
record ป่ะล่ะ
Record ยัง
record ป่ะ เอาไว้เกี่ยวเอาไว้เกี่ยว เกี่ยวทุ่น